สวัสดีครับแฟนคลับ 12 ราศีครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับมาดูดวงดาวมฤตยูย้ายนะครับวันที่ 8 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ดาวมฤตยูนะทางอินเดียก็เรียกดาวอินดาวพระอินทร์หรือดาวยูเรนัสนะครับภาษาอังกฤษนะครับ เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเป็นดาว เรียกว่าโรคทายโรคภัยอาเพศให้ทายมฤตยูนะครับ ใครที่มีดาวมฤตยูมีอิทธิพลกับดวงชะตาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ เป็นคน มีใจรักอิสระเสรีชอบการเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ชอบอยู่แบบเดิมๆนะครับ มีนิสัยดื้อรั้นนะครับเป็นคนฉลาด เป็นอัจฉริยะบางคนเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนัก ปฏิวัติเปลี่ยนแปลงนะครับ สำหรับดวงเมืองที่ผ่านมาจากสถิติที่ผ่านมาดาวมฤตยูทับดวงเมืองเนี่ยนะครับดาวอาเพศนะครับโรคภัย อาเพศถ่ายมฤตยูเพราะฉะนั้นก็เกิดภัยพิบัติ ภัยธรรมชาติหรือโรคระบาดเกิดขึ้นมาหลายครั้งนะครับทุกครั้งที่ดาวมฤตยูทับดวงเมืองและดวงโลกเนี่ยเกิดภัย โรคระบาดนะครับมีคนสูญเสียชีวิตเป็นล้านๆคนนะครับทั่วโลก ส่วนบ้านเมืองเราปี 2475 ก็มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบบประชาธิปไตยนะครับ ซึ่ง ดาวมฤตยูจริงๆแล้วก็มีอิทธิพลให้โลกเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ ซึ่งเป็นดาวอาเพศ ทับดวงเมืองและดวงโลกที่ผ่านมาทำให้เกิดภัยสงครามนะครับไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางหรือ รัสเซียยูเครนในปัจจุบันนี้นะครับ นะ เมื่อดาวมฤตยูย้ายจะมีอิทธิพลยังไงกับคน 12 ราศีมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูมุมดาวนะครับมุมดาวที่มฤตยูจรมาให้คุณหรือให้โทษต้องอยู่ที่มุมดาวด้วยนะครับถ้ามุมดาวจรมา สัมพันธ์ดีกับ ดาว ศุภเคราะห์นะครับในมุมโยกหน้านะครับ ที่ราศีกรกฎนะครับ ดาวศุภเคราะห์เช่นดาวพุธดาวพฤหัสดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้นะครับดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ก็เป็นมหาอุดนะดาวพระศุกร์ก็เป็นราชาโชคก็โยกเกณฑ์ดีกับดาวมฤตยูนะครับ หรือโยกหลังลัคนาที่ราศีมีนนะครับปัจจุบันก็มี ดาว เช่นมีดาวพุธดาวพฤหัสดาวพระศุกร์พฤหัสอยู่ตรงนี้ก็เป็นเกษตรนะครับดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้ก็เป็นมหาอุดซึ่งโยกเกณฑ์ดีกับดาวมฤตยูดาวมฤตยูก็ค่อนข้างที่จะให้คุณนะครับไม่ให้โทษมากนักนะครับ นอกจากนี้ในมุมตรีโกณนะครับตรีโกณหลังเป็น 5 กับ ดาวมฤตยูนะครับที่ราศีมังกรนะครับถ้ามีดาวศุภเคราะห์เช่นดาว พุธดาวพฤหัสดาวพระศุกร์อยู่ที่ราศีมังกรนะครับก็ทำให้ ถือว่าเป็นโยกเกณฑ์ดีกับดาวมฤตยูไม่ว่าเป็น ดวงเดิมดาวเดิมในพื้นดวงของใครนะครับถ้ามีดาวศุภเคราะห์อยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่า เป็นดวงดาวที่เกื้อหนุนดวงชะตาเกื้อหนุนดาวมฤตยูด้วยนะครับ และเป็น ตรีโกณนะครับเป็น 5ด้านหน้าจากดาวมฤตยูนะครับที่ราศีกันถ้ามีดาวสุภเคราะห์อยู่เช่น ดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ก็ถือว่า ผ่อนแรง โทษหรืออาเพศของมฤตยูลงนะครับ ก็อาจจะให้คุณพอสมควรนะครับถ้าดาวมฤตยูเดิมดี ส่วน โยกเกณฑ์ร้ายก็คือในมุมเล็งนะครับ หรือทับนะครับทับดาวบาปเคราะห์เช่นดาวอาทิตย์ดาวอังคาร ราหูหรือดาวเสาร์เนี่ยก็ให้โทษรุนแรงมากขึ้นนะครับ หรือเล็งนะครับนะ ที่ราศีพิจิกนะครับ ดาวอาทิตย์อังคารราหูกับดาวเสาร์นะครับถ้าใครมีดาวบาปเคราะห์เป็นดาวตั้งรับนะครับก็อาจจะ ทำให้ ดาวมฤตยูเนี่ยให้โทษให้ภัยอาเพศรุนแรงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับดาวมฤตยูในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะครับถ้าอยู่อริมรณะวินาศนะจรมาสัมพันธ์ กับดาวบาปเคราะห์พวกนี้นะครับก็ทำให้โทษรุนแรงมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ หรือในมุมจตุโกณนะครับอยู่ที่ราศีกุมนะครับเป็น10นะในเรือนที่10ถ้ามีดาวบาปเคราะห์ดาวอังคาร ดาวอาทิตย์ ดาวราหูมฤตยูหรือดาวเสาร์อยู่ตรงนี้นะครับ หรือที่เป็น4กับดาวมฤตยูที่ราศีกันนะครับ มีเลข1378อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นดาวมฤตยูที่มาโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์นะครับถ้าใครมีดาวตั้งรับเป็นดาวบาปเคราะห์พวกนี้ก็ถือว่า ดาวมฤตยูจรมาให้โทษ ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ทำให้ แต่ปกติแล้วไม่ต้องวิตกกังวลกับดาวมฤตยูมากนะครับเพราะเป็นธรรมชาติของดวงดาว มีการเปลี่ยนแปลงมาหลายร้อยหลายพันปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่าจะให้โทษหนักรุนแรงหรือจรมาให้คุณก็ขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับนะดาวที่สัมพันธ์กับดาวมฤตยูนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับดาวมฤตยูเดิมเนี่ยนะครับเป็นดาวที่อยู่เรือนที่ดีหรืออยู่เรือนที่เสียนะครับถ้าอยู่เรือนที่เสียก็ต้องให้โทษแน่นอนนะครับ โอเคแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับดาวมฤตยูอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยถือว่าเป็นดาวมหาอุดเป็นดาวที่ให้โทษรุนแรงนะครับ นอกจากนี้อยู่เรือนดาวอังคารก็เป็นดาวคู่ศัตรูแตกหักเป็นดาวคู่อุบัติเหตุผ่าตัดนะครับก็ทำให้เกิดความรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ พอเข้ามาอยู่ราศีพฤษภอยู่เรือนดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เป็นดาวที่ ไม่ใช่เป็นแรงปะทะเป็นดาวที่มีเสน่ห์อ่อนโยนนะครับเมื่อมฤตยูมาอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น มุมที่ ไม่ค่อยให้โทษรุนแรงมากนักนะครับนอกจากนี้ดาวมฤตยูมาอยู่ตรงนี้นะครับทางโหราศาสตร์สากลก็ถือว่าดาวมฤตยูเนี่ย เป็นนิจเป็นดาวที่มีกำลังอ่อนแอนะครับให้โทษไม่ได้รุนแรงแตกหักมากนักนะครับยกเว้นแต่ ดาวมฤตยูเดิมเสียอยู่อริมรณะวินาศหรือมาสัมพันธ์กับดาวบาปเคราะห์พวกนี้นะครับก็อาจจะทำให้โทษมันรุนแรงมากขึ้นนะครับ นี่คือ ดาวมฤตยูจรนะครับนะให้คุณหรือให้โทษนะจะดูแต่ละราศีก็แล้วกันนะครับ ราศีเมษนะครับดาวมฤตยูจรเข้าเรือนการเงินนะครับ ก็ทำให้ ถ้ามฤตยูเดิมดีเนี่ยก็นะโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์ก็ทำให้ชาวเมษเนี่ยการเงินดีขึ้นนะครับนะ ดีขึ้นอย่างฉับพลันทันทีนะบางคนร่ำรวยแบบปุบปับฉับพลันถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะครับ ถ้าดาวมฤตยูโยกเกณฑ์ดีกับนะแต่ถ้าดาวมฤตยูโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์นะครับก็มีเหตุให้ชาวเมษเนี่ยนะครับ การเงินเสียหายนะครับ นะ อย่างเช่นมฤตยูเดิมอยู่อริมรณะวินาศโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์เนี่ยนะครับ ต้องระมัดระวังการเงินให้ดีนะครับจะทำให้การเงินพลิกผัน พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับจากเศรษฐีกลายเป็นยาจกได้ในชั่วข้ามคืนเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าไปเสี่ยงเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันทุกชนิดนะครับ เพราะดาวมฤตยูเป็นดาวจอมพลิกล็อกพลิกผันนะครับอะไรที่คาดว่าจะได้กลับไม่ได้นะครับ อะไรที่ไม่คาดว่าจะได้อาจจะได้แบบปุบปับฉับพลันนะแบบมาแบบฟลุกๆนะครับ ชาวเมษขอเตือนนะครับนะถ้าไม่รู้พื้นดวงจริงไม่รู้ดาวมฤตยูเดิมอยู่ที่ไหนอย่าสุ่มเสี่ยงในการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้น หรือการลงทุนทุกชนิดนะครับนะก็ค่อยๆเป็นค่อยไป มาดูราศีพฤษภนะครับมฤตยูทับลัคนานะครับถ้าดาวมฤตยูเดิมดีนะโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์ อย่างที่อธิบายไปแต่แรกนะครับ ช่วยชาวพฤษภเนี่ยมีความคิดก้าวหน้ามีความคิดสร้างสรรค์ นะมีความคิดพลิกแพลงปฏิวัติเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองหรือธุรกิจให้เจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วนะครับ ถ้าดาวมฤตยูเดิมเสียอยู่อริมรณะวินาศหรือจรมาสัมพันธ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์จะทำให้ชาวพฤษภมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยหรือสูญเสียนะครับ ชีวิตและธุรกิจมักจะมีปัญหามีมรสุมนะมีการพลิกผันอย่างรุนแรงและรวดเร็วนะครับ แนะนำนะครับ ดาวชาวพฤษภเป็นราศีที่น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเนื่องจากมีดาวบาปเคราะห์3ดวงทำมุมร้ายใส่ลัคนานะครับ นอกจากนี้ดาวพฤหัสประธานสุภเคราะห์ยังจะจรเข้าเรือนวินาศวันที่19เมษายนอีกนะครับ เป็นจังหวะที่ชาวพฤษภไม่ควรประมาทนะครับขอให้ดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะครับ ดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบ ไม่ประมาทนะครับ ช่วงนี้เป็นจังหวะชีวิตที่ควรจะอยู่อย่างสงบนะครับแต่ก็ทำให้ชาว พฤษภอาจจะสนใจโหราศาสตร์หรือวิชาการใหม่ๆนะครับ ต้องการชีวิตที่สงบนะเพราะว่า เป็นช่วงจังหวะที่ดวงดาวไม่ค่อยเกื้อหนุนดวงชะตานะครับ อาจจะทำให้มีความคิดที่จะสนใจในด้านโหราศาสตร์เหมาะสำหรับการเรียนโหราศาสตร์หรือเข้าวัดปฏิบัติธรรมในช่วงนี้นะครับ มาดูชาวมิถุนนะครับดาวมฤตยูจรเข้าเรือนวินาศนะครับถ้าดาวมฤตยูเดิมโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับก็ทำให้ ชาวมิถุนนี่ถือว่าโชคดีนะ อาจจะสนใจศึกษาวิชาเร้นลับเช่นโหราศาสตร์วิทยาศาสตร์นะครับหรือศาสตร์เร้นลับต่างๆนะครับหรือการฝึกจิตนะฝึกสมาธิ ถ้าดาวมฤตยูโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์ก็จะทำให้ชาวมิถุนเนี่ยมีต้องพลัดพรากจากที่อยู่ที่ทำงานหรือจากบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ มาดูชาวกรกฎนะครับดาวมฤตยูจรเข้าเรือนลาภะนะครับถ้าดาวมฤตยูเดิมโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์นะครับ จะมีเพื่อนสนิท เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนช่วยมีโชคลาภรายได้ดีขึ้นนะครับอาจจะมีโชคลาภแบบฟลุกๆร่ำรวยชั่วข้ามคืนก็ได้นะครับ มีโอกาสได้พบปะ ญาติสนิทมิตรสหายมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลง นะครับ มีเพื่อนที่ มีความคิดแปลกๆนะครับหรือมีเพื่อนเป็นหมอดูเป็นนักโหราศาสตร์นะครับหรือเป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ได้นะครับ เป็นจังหวะที่ ดาวมฤตยูโยก หลังลัคนานะครับ พอจะได้ก็ได้แบบปุบปับฉับพลันเหมือนกันนะครับเพราะดาวมฤตยูเป็นดาวธาตุลมนะครับ เรียกว่ามาเร็วไปเร็วนะครับทับลัคนาใครนี่ก็มีโอกาสไปแบบเร็วเหมือนกันนะครับเป็นลมตายก็มีเท่าที่เห็นคนราศีเมษที่ผ่านมาครับ ถ้าดาวมฤตยูโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์เนี่ยนะครับก็ทำให้โชคลาภไม่ค่อยดีนะครับมีอย่าไปเสี่ยงนะครับอย่าไปหวังลาภผลอยากรวยทางลัดมีโอกาสเสียหายนะครับ เจอเพื่อนแท้ยากนะครับ สนิทกับใครได้ไม่นานก็มักจะจากกันไปนะครับ มาดูราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะครับดาวมฤตยูจรเข้าเรือนกัมมะนะครับ ถ้าดาวมฤตยูเดิมดีจรมาโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์ก็ช่วยชาวสิงห์มีความคิดพลิกแพลงวิจัยและพัฒนาธุรกิจการงานให้ก้าวหน้านะครับ มีการประสบความสำเร็จ ธุรกิจการงานอย่างรวดเร็วเกินความคาดหมายนะครับ แต่ถ้าดาวมฤตยูเดิมเสียเนี่ยนะครับและอยู่อริมรณะวินาศหรือจรมา ทำมุมร้ายกับดาวบาปเคราะห์โยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์เนี่ยนะครับ ก็จะทำให้การงานของชาวสิงห์ มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ การงานมีปัญหาบางคนก็เปลี่ยนอาชีพการงานไปเลยนะครับ บางคนก็ตกงานก็ได้นะครับการงานไม่ค่อยก้าวหน้าการค้าการลงทุนก็มีขึ้นมีลงไม่คงที่นะครับยากต่อการบริหารจัดการนะครับ ช่วงนี้ ชาวสิงห์ต้องมีสตินะครับ ต้องบริหารจัดการวางแผนการงานให้ดีนะครับ คนที่เป็นลูกจ้างก็มีโอกาสตกงานแบบปุบปับฉับพลันเหมือนกันนะครับก็เตรียม งานรองรับหรือหาอาชีพสำรองไว้นะครับหาอาชีพเสริมไว้นะครับ จะได้ไม่ประมาท ราศีกันลัคนากันนะครับดาวมฤตยูจรเข้าเรือนสุภะนะครับถ้าดาวมฤตยูโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์จะทำให้ชาวกันมีความคิดสร้างสรรค์สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะครับ มีความคิดเปลี่ยนแปลงหรือต้องการที่จะเรียนในระดับสูงขึ้นสนใจศึกษาธรรมะหรือโหราศาสตร์นะครับ แต่ถ้าดาวมฤตยูเดิมเสียนะครับจรอยู่อริมรณะวินาศหรือจรมาโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์ก็จะทำให้ชาวกันเนี่ยมีปัญหากับการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยหรือคนที่จะไปศึกษาต่างประเทศก็มีเหตุติดขัดขัดข้องนะครับมีปัญหา หรือบางคนก็มีญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วย ผ่าตัดนะครับ มาดูราศีตุลลัคนาตุลนะครับดาวมฤตยูจรเข้ามรณะนะครับถ้าดาวมฤตยูเดิมดีโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับ ช่วยชาวตุลเนี่ยได้รับมรดกหรือเงินปันผลหรือเงินประกันชีวิตนะครับ ได้มาแบบปุบปับฉับพลันไม่ได้คาดฝันด้วยนะครับ แต่ถ้าดาวมฤตยูเดิมเสียโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์นะครับ ทำให้เจ้าชะตาต้องสูญเสียมรดกหรือเงินปันผลนะครับเข้าร่วมหุ้นกับใครก็มีเหตุให้เลิกหุ้นกันนะครับ ทำให้ขาดทุนป่นปี้เสียหายนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดี นอกจากนี้ดาวมฤตยูเข้ามรณะ บางคนก็เจ็บป่วยนะต้อง ระวัง ด้วยโรคที่หมอไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ มีเหมือนกันที่มีคนมาดูดวงกับผมนะครับตอนแรกหมอบอกเป็นมะเร็งนะครับแต่ผมดูดวงแล้วนะครับดาวเขาไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับดวงไม่ได้เป็นมะเร็ง ผลสุดท้ายไปตรวจอีกรอบก็หาเชื้อมะเร็งไม่เจอนะครับนะ ถือว่าโชคดีรอดตัวไปนะครับ มาดูราศีพิจิกนะครับดาวมฤตยูเข้าปัตตนินะครับหรือปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าหุ้นส่วนเนี่ยนะครับ ถ้าดาวมฤตยูเดิมดีโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์นะครับ ชาวพิจิกมีเกณฑ์จะได้พบรักหรือแต่งงานกับคนที่เป็นม่ายหรือผ่านการหย่าร้างมาเป็นคนที่มีความคิดแปลกแหวกแนวนะครับบางคนอาจจะเป็น คนต่างประเทศมีความคิด นะเปลี่ยน จากศาสนาเดิมด้วยก็ได้นะครับบางคนอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือนักปฏิวัติเปลี่ยนแปลงสังคมนะครับ ถ้าดาวมฤตยูเดิมเสีย เป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศหรือจรมาโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์นะครับ จะทำให้ชาวพิจิก นะครับ มีเหตุให้เลิกราหย่าร้างกับคู่ครองคนรักนะครับหรือคู่ครองคนรักมีเหตุให้เจ็บป่วย อุบัติเหตุผ่าตัดหรือบางคนก็สูญเสียชีวิตเป็นโรคร้ายก็มีนะครับเท่าที่เคย ดูดวงมานะครับ ช่วงดาวมฤตยูอยู่ราศีเมษนะครับคนราศีตุลมีคู่ เป็นโรคร้ายก็มีนะครับ มาดูราศีธนูลัคนาธนูนะครับมฤตยูจรเข้าเรือนอรินะครับถ้าดาวมฤตยูเดิมเนี่ยนะครับ โยกเกณฑ์ ร้ายกับดาวประเคราะห์นะครับจะทำให้ชาวธนูมีบริวารลูกน้องหรือสัตว์เลี้ยงสร้างปัญหาให้เดือดร้อนนะครับ เช่นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงสุนัขไปกัดชาวบ้านเขาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ไป ก่อกวนข้างบ้านทำให้เกิดมีปัญหากับคนข้างบ้านได้นะครับต้องระมัดระวัง บางครั้งก็ทำให้เจ้าชะตามีโรคภัยแปลกๆที่ตรวจหาสาเหตุไม่เจอนะครับทำให้มีปัญหาสุขภาพนะครับ บางคนก็เป็นโรคเรื้อรังรักษายากนะครับ เป็นโรคที่หมอหาสาเหตุไม่เจอ บางคนเป็นโรคจิตโรคประสาทคุ้มดีคุ้มร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับ อารมณ์ปรวนแปรไม่แน่นอน บางคนก็เป็นโรคไบโพล่านะครับ ต้องเช็คสุขภาพให้ดีนะ แต่ก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเป็นทุกคนนะครับ อันนี้ว่าไปตามดวงดาวนะ อาจจะบางคนอาจจะตรง บางคนอาจจะไม่ตรงก็ได้นะ บางคนขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคนก็ไม่ต้องวิตกกังวลกับการทำนายนะครับ ถือว่าเป็นฟังหูไว้หูฟังเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตแค่นั้นเองนะครับ มาดูมังกรนะครับมฤตยูเข้าปุตตะลัคนามังกรราศีมังกรนะครับ ถ้าดาวมฤตยูเดิมดีจรมาโยกเกณฑ์ดีนะครับ กับดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับจะให้ชาวมังกรมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆนะครับไอเดียกระฉูดเลยช่วงนี้นะครับนะคิดอยากทำโน่นทำนี่ไอเดียแปลกใหม่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับ ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตและธุรกิจการงานนะครับ จอมโปรเจกต์เลยแหละครับนะสนใจเปลี่ยนแปลงหรือการลงทุนต่างๆนะครับ สนใจในการเสี่ยงหรือการลงทุนทุกชนิดในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับถ้าดาวมฤตยูจรมาโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาเคราะห์หรือดาวมฤตยูเดิมเสียเนี่ยนะครับ อยู่อริมรณะวินาศก็ต้องระมัดระวังการลงทุนเหมือนกันนะครับ มีโอกาสผิดพลาดเสียหายนะครับไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคเล่นหุ้นเล่นหวยหรือการพนันทุกชนิดนะครับ นอกจากนี้ ถ้าเป็นผู้หญิงตั้งท้องช่วงนี้ก็มีเกณฑ์แท้งลูกนะครับบางคนก็มีลูกหลานบริวารอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือผ่าตัดนะครับ บางคนมีรักใหม่ก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมามีเหตุให้พลัดพรากจากกันนะครับปุตตะแปลว่าคนรักนะครับ แท้งลูกแท้งรักนะครับ ราศีกุมลัคนากุมมฤตยูจรเข้าเรือนพันธุนะครับถ้าดาวมฤตยูเดิมดี โยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์เนี่ยนะครับจะช่วยชาวกุมโชคดีมีทรัพย์สินเงินทอง มีเกณฑ์จะได้บ้านที่ดินหรือรถยนต์หรือมีโอกาสได้ตำแหน่งงาน บางคนทำธุรกิจครอบครัวพ่อแม่อาจจะยก ธุรกิจให้นะครับบางคนยกมรดกทรัพย์สินให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าดาวมฤตยูเดิมเสียอยู่อริมรณะวินาศหรือจรมาโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์ จะทำให้ชาวกลุ่มเนี่ยนะครับมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องบ้านรถยนต์ที่ดินนะครับใครที่มีหนี้สินก็ต้องเคลียร์ให้ดีนะครับ อย่าเหนียวหนี้นะครับเป็นหนี้ก็ต้องชดใช้ นะ บางคนก็ถึงสูญเสียรถยนต์ถูกนะครับบ้านหรือที่ดินนะครับ หรือบางคนก็อาจจะขายทิ้งไปก็ได้นะครับหรือมีอุบัติเหตุ เกี่ยวกับบ้านรถยนต์มีเหตุให้ซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์นะครับบางคนอาจจะมีพ่อแม่ พี่น้องเจ็บป่วยก็ได้นะครับพันธุก็แปลว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับ นะ บางคนก็มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบ้านหรือที่ทำงานบ่อยนะครับบางคนขายบ้านต้องย้ายบ้านนะ หรือย้ายที่ทำงานครับ มาดูราศีมีนลัคนามีนนะครับดาวมฤตยูจรเข้าเรือนสหัชชะนะครับ ถ้าดาวมฤตยูเดิมดีและ จรมาโยกเกณฑ์ดีกับดาวศุภเคราะห์เนี่ยจะทำให้ชาวมีนเนี่ยมีสติปัญญาเฉียบแหลมฉับไวนะครับ จริงๆในพื้นดวงของใครมฤตยูโยกหน้าก็ถือว่าโชคดีนะครับติดต่อวิ่งเต้นอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จเป็นคนแคล้วคล่องว่องไวนะครับ ลางสังหรณ์แม่นนะ การเดินทางติดต่อวิ่งเต้น ต่างๆมักจะประสบความสำเร็จนะครับเหมาะกับการทำงานขนส่งโลจิสติกตัวแทนนายหน้านะครับชอบออกงานสังคมต่างๆนะครับ ช่วงนี้ยิ่งออกงานสังคมยิ่งมีงานเข้ามาเยอะนะครับจะทำให้เจ้าชะตาเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จ ถ้าดาวมฤตยูเดิมเสียนะครับเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศในพื้นดวงเดิมหรือจรมาโยกเกณฑ์ร้ายกับดาวบาปเคราะห์นะครับ ก็ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุจากการเดินทางนะครับ การสื่อสารผิดพลาดเสียหาย เกิดโรคภัยอาเพศนะภัยอาเพศเกี่ยวกับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเนี่ยนะครับ เพื่อนเพื่อนหรือ เพื่อนบ้านหรือเพื่อนร่วมงานหรือญาติพี่น้องเนี่ยครับ บางคนก็อาจจะประสบอุบัติเหตุเจ็บป่วยผ่าตัด หรือหนักสุดก็ถึงขั้นสูญเสียชีวิตไปก็มีนะครับ มันเป็นระยะเวลานานถึง7ปีนะครับนะก็ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากนะครับ สรรพสิ่งขึ้นอยู่เวรกรรมของแต่ละคนนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะ ขอให้ฟังหูไว้หูฟังเป็นไกด์ไลน์ของชีวิตนะครับ เราชาวพุทธขอให้ฟังอย่างมีสตินะ ดาวมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของมันนะครับดาวบาปเคราะห์มันจริงๆจรมาให้คุณก็มีโทษเจือปนไม่ต้องไว้วางใจดาวมฤตยูมากนะครับ นะแม้จะให้คุณก็ยังมีโทษเจือปนนะครับ ถ้าต้องการพิสูจน์ความแม่นนะครับ ก็ ต้องดูดวงส่วนตัวนะครับ เชิญมาพิสูจน์กับอาจารย์ณัฐการได้นะครับ รับประกันความแม่น ไม่แม่นยินดีคืนเงินค่าดูดวงนะครับ ติดต่อดูดวงได้ที่ Line Official นะครับ @ sign ขึ้นต้นด้วย @ sign Nat Astro นะครับ NATASTRO ช่วงนี้จัดโปรสู้ปัญหาโควิดและปัญหาเศรษฐกิจไปด้วยกันนะครับ ลดครึ่งราคานะ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟัง อาจารย์ณัฐการนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือกดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับ นะเพื่อออกคลิปดีๆออกไปจะได้ ทาง YouTube ก็จะได้เตือนนะครับ ไม่งั้นจะพลาดคลิปนะครับ หรือต้องการจะดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ ติดต่อที่สถานีวิทยุ FM 97 นะครับ เบอร์โทร 022763633 นะครับ 022763633 เวลา 11 โมงถึงเที่ยงทุกวันจันทร์นะครับ แต่บางวันก็ จัด พิเศษเพิ่มวันอื่นเข้าไปด้วยวัน 2 วันนะครับ ดำเนินรายการโดยอาจารย์ชยุทธวันเกิดเป็นรุ่นน้องที่จุฬาเนี่ยนะครับนะก็รายการทุบโต๊ะโหนนะครับ เพราะการดูดวงทางวิทยุรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมันจะถูกต้องแม่นยำมากกว่าดูจาก YouTube นะครับ จาก YouTube นี่ไม่รู้วันเดือนปีเกิดดูจากภาพรวมนะครับ โอกาสถูกต้องแม่นยำก็ไม่เท่าไหร่นะครับ นะก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ